ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคืนที่สาม
เชิญเลยค่ะคุณพี่เชิญเลยค่ะ
ของงานพระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่สามสิบแปด
นะคะแวะมาลองทานนกกระทาหันเมืองสุโขทัยดูนะคะ
ซึ่งจัด ระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึงสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เคยทานไก่หันนะคะเป็ดหันมาแล้วหมูหันมาแล้ว
เวลานี้ สี่ทุ่มยี่สิบนาที
วันนี้มาลองทาน
กำลังบันทึกเทปอยู่นะครับเพราะว่า
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะ
ปัญหาของอินเทอร์เน็ตอย่างผมใช้สองค่ายนะครับ
คัดนกตัวหนักๆนะคะนกกระทาค่ะนะน้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะแล้วนกเนี่ยเราหมักด้วย
ใช้บอกเลยครับทั้งเอเอส และ True ณสี่ทุ่มตอนนี้
เครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรนะคะและกระเทียมพริกไทยหมักกันจนถึงเนื้อในค่ะแล้วก็การหมักนี่เราหมักกันหลายชั่วโมงนะคะ
อ่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่สามารถถ่ายทอดสดได้นะครับก็ อ่าต้องแก้ไขโดยการบันทึกเทปแล้วเดี๋ยวจะไปโพสต์ให้ชมนะครับ
ให้เครื่องเทศซึมเข้าไปสู่
บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ
เนื้อในของตัวนกและก็เอามาย่างไฟค่ะ
อ่าสามแยก
ความกลมกล่อมของรสชาติ
บริเวณ อ่าโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศนะครับ คือ อ่าตรงไปทางนี้ก็จะเป็นด้านหน้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงด้านหน้ากล้องตรงนี้ก็คือบริเวณ ข้างกำแพงโรงเรียนที่จะอ่าติดกับรัชกาลที่สี่นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็คือมุ่งหน้าออกไปตรงบริเวณอ่าทางขึ้นเขาวังนะครับ ก็เป็นบริเวณสามแยกนะครับอ่าไล่เรียงอีกทีครับ ทางด้านนี้ก็คือไป หน้าเขานะครับ ไปขึ้นเขาวัง ส่วนตรงด้านหน้านี้ก็เป็นหลังรูปปั้นรอสี่ติดกับกำแพงโรงเรียนเบญจมะนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็ตรงไปก็จะเป็นหน้าโรงเรียนเบญจมะอ่าทางซ้ายมือก็จะเป็นลานมอเตอร์โชว์ แล้วก็ตรงยาวไปที่ บริเวณแยกเขาพนมขวดนะครับ ซึ่งก็เป็นบริเวณการจัดงานแล้วก็ ตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบนะครับ ที่บันทึกเทป ก็ยังมีคนเดินอยู่ขณะนี้นะครับ จะบันทึกเทปเดินจากตรงสามแยกโรงเรียนเบญจมอุทิศเทพอุทิศเนี่ย ไปผ่านด้านหลังของพระบรมรูปรัชกาลที่สี่ ซึ่งทางซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเป็นข้างกำแพงเบญจมะนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไป สุดตรงบริเวณนู้นเลยครับ ออกไปถนนที่จะออกไปทางหน้าหน้าโรงเรียนอาชีวะนะครับ ติดตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของ รอบๆเรียกว่ารอบๆอุทยานรสี่นะครับ ในส่วนของ ร้านค้าต่างๆก็มีหลากหลายแล้วก็ย้ำนะครับ ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าๆก็ยังมีคนเดินอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เป็นคืนที่สามของงานพระนครคีรีนะครับ โดย ทั้งสิบคืนของงานพระนครคีรีจะมีการจุดพลุเวลา สามทุ่มตรงนะครับ ในส่วนของไฮไลท์นะครับ ก็คือพลุอีกส่วนหนึ่งก็คือการเดิน ขึ้นเขาวังหรือการ ใช้รถเคเบิลคาร์เดินขึ้นไปนะครับ เขาวังนี่มีทางขึ้นสองทางก็คือหนึ่งเดินขึ้นไประยะทางประมาณแปดร้อยเมตร เดินไปก็ชมแสงสีของเขาวัง แล้วก็เดินไปรอชมพลุ บนเขาวังตอนสามทุ่มนะครับส่วนอีกทางหนึ่งที่สามารถขึ้นเขาวังได้ก็จะเป็นในส่วนของ cable car นะครับ สำหรับผู้ใหญ่ราคาหกสิบบาทไปกลับนะครับแล้วก็เด็กสิบห้าบาทนะครับเปิดให้จนถึงสี่ทุ่มสำหรับในส่วนของรถรางไฟฟ้า cable car ก็ขึ้นโดยไม่ต้องเดินนะครับหรือบางท่านอาจจะ ซื้อตั๋วเที่ยวเดียวก็คือขึ้นรถ cable car พอชมพระราชวังบนเขาวังเสร็จก็เดินลงด้านหน้านะครับในส่วนของรอบๆเขาวังก็จะมี รถไฟฟ้านะครับเป็นรถละเออเป็นรถรางนะครับรถที่สามารถ ขึ้นไปได้แล้วก็วนรอบเขาวังโดยรถรางเนี่ย นั่งได้ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับท่านจอดรถไว้บริเวณหน้าเขาวังหรือหลังเขาวังหรือข้างๆเขาวังก็สามารถที่จะขึ้นรถรางได้เพราะมี วิ่งบริการตลอดนะครับจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับก็ จอดตลอดนะครับท่านสามารถเรียกได้รถยาวๆครับรถเหมือนรถบัสแต่ว่าไม่มีแอร์เขาเรียกว่ารถรางนะครับวิ่งรอบๆเขาวังนะครับท่านสามารถจอดรถได้ทุกที่แล้วก็ขึ้นรถรางมารถรางก็จะวิ่งวิ่งวนรอบเขาวังเลยนะครับเส้นทางของรถรางก็จะวิ่งจาก เคเบิลคาร์ผ่านมาทางโรงพยาบาลเพชรรัตน์นะครับแล้วก็ เลยมาจนถึงแยกคงคาเลี้ยวมาแยกอรุณแล้วก็ เลี้ยวมาทางแยกอำเภอเมือง แล้วก็ วนไป ทางขึ้นเขาวัง เลี้ยวขวาไปทาง ทางทางที่จะออกกรุงเทพแล้วก็เลี้ยววนเข้าไปใน เคเบิลคาร์นะครับนั่นก็คือรถรางที่วิ่งรอบ เขาวังนะครับ ส่วนบนเขาวังก็นั่นแหละครับเดินชมแล้วก็มี mini light and sound ส่วนบริเวณด้านล่างนะครับไฮไลท์ก็อยู่ตรงบริเวณเวทีกลาง ในงานพระนครคีรีซึ่งอยู่ใน ด้านในของอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนครคีรีหรือเรียกกันว่าอุทยานรสี่ซึ่งก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านในนะครับเวทีกลางก็จะอยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแสดงบนเวทีกลางนะครับมีการประดับไฟในเวที ในรอบๆเวทีกลางนะครับในแต่ละค่ำคืนก็จะมีการแสดงหลากหลายกันออกไป ส่วนส่วนรอบๆเวทีกลางก็ยังมีงานสกุลช่างนะครับ การออกบูธเรื่องของร้านอาหารของแปดอำเภอของจังหวัดเพชรบุรีก็อยู่ในเวทีกลางตลาดอิ่มสุขก็อยู่บริเวณด้านในของอุทยานรสี่ติดกับศาลหลักเมืองนะครับ ก็ คร่าวๆในด้านในของอุทยานรสี่ก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนรอบๆของอุทยานรสี่ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับร้านค้าร้านดังของกินของใช้ต่างๆก็จะบรรจุแน่นตั้งแต่นู่นเลยครับไล่เรียงตั้งแต่ตรงศาลหลักเมืองนะครับ อ่าวนมาจนถึงข้างกำแพงเบญจมะตรงนี้นะครับ แล้วก็เลาะหลังพระบรมรูปรัชกาลที่สี่ไป แล้วก็ไปวนออกตรงหน้า ด้านหน้าของโรงเรียนเบญจมะเลยยาวไปจนถึง ฝั่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเลย ซึ่งฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพระจอมเกล้ายังมีลานมอเตอร์โชว์นะครับ เป็นการออกบูธของรถยนต์ค่ายต่างๆ รถยนต์ รถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลังลานมอเตอร์โชว์ก็ยังมีรำวงนะครับ สองวงทุกคืน สิบคืนด้วยกันนะครับ มีสองวงด้านหลังของลานมอเตอร์โชว์นะครับ นี่ก็คือคร่าวๆของ การ เที่ยวงานพระนครคีรี ซึ่งอย่างที่แจ้งให้ทราบก็คือมีทั้งไฮไลท์บนเขาวังนะครับ เดินขึ้นไปหรือนั่งรถราง แล้วก็ในส่วนของตรงกลางลานอุทยานรสี่ก็จะมีเวทีกลางและมีกิจกรรมมากมาย และรอบๆถนนรอบๆอุทยานรสี่ก็ยังมีร้านค้านะครับ น่าจะประมาณ สองถึงสามร้อย ร้านค้านะครับ วนยาวไปจนถึงหน้าโรงเรียนเบญจมะนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ ซึ่งเป็นงานมอเตอร์โชว์บรรจุแน่นไปด้วย รถยนต์ รถจักรยานยนต์นะครับ ที่นำมาจำหน่ายในงาน แล้วก็มีโปรโมชั่น หลังลานมอเตอร์โชว์ก็เป็นเวทีรำวง ซึ่งมี สองคณะทุกคืนนะครับ ย้ำสองคณะทุกคืน เป็นรำวงเพชรบุรีสองคณะทุกคืน หลังลานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็คร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ เราเดินมาตั้งแต่สามแยกเบญจมะนะครับ แล้วก็เดินเลาะกำแพง ซึ่งอยู่ด้านหลังรูปปั้นรัชกาลที่สี่ แล้วก็เลี้ยวขวามาด้านหน้าของเราก็จะเป็นถนนที่จะเป็นเส้นทางที่ ตรงขึ้นไปบนพระนครคีรีหรือเขาวังนะครับ เวลานี้ก็สี่ทุ่มกว่านะครับ ซึ่ง ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเดินจับจ่ายใช้สอยมาเดินดูร้านค้าดูของก็จะเห็นว่าครับว่าร้านค้านี่มีหลากหลายจริงๆ แทบจะเอาทุกอย่างมาไว้ในงานพระนครคีรีหมดแล้วนะครับ ของกินของใช้รองเท้า เสื้อผ้าวัยรุ่นนะครับ gift shop นะครับหมวก accessory ต่างๆมีครบหมดเลยครับ ก็แสดงให้เห็นว่าบรรยากาศของงานพระนครคีรีเนี่ยนอกจากมีการท่องเที่ยวบนเขาแล้วเนี่ยก็ยังมีการเดินช้อปปิ้งเดินชมนะครับหาซื้อสินค้าซึ่งมาจากหลากหลายจังหวัดครับสินค้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าดัง TikTok ของดีของเด่นจากจังหวัดต่างๆราชบุรีสระบุรี มาหมดครับของดีที่นำมาจำหน่ายในงานพระนครคีรี ซึ่งปกติในส่วนของสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย รวม สิบ วันมีคนมาเที่ยวงานพระนครคีรีเนี่ยประมาณ เก้าแสน คน หมายความว่าในแต่ละวันงานพระนครคีรีเนี่ยจะมีคนมาเที่ยววันละ เก้าหมื่น คนนะครับสำหรับ สาม วันของปี หกแปด เนี่ยเรายังไม่ทราบจำนวนคนแต่เท่าที่ดู ด้วยสายตา เท่าที่เดินเข้ามาชมก็ คาดว่าน่าจะเกินวันละแสนนี่คือการคาดการณ์ของผมนะครับเพราะว่าในส่วนของพิธีเปิดวันเปิดเนี่ย ผมไปอยู่ตรงแยกอรุณไลฟ์สดไปสามรอบก็ไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้เพราะว่าสัญญาณไม่มีทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาที่จะไลฟ์สดกันหมดในส่วนของขบวนแห่แม้กระทั่งพิธีเปิดนะครับ ช่วงสองทุ่ม ก็มีการไลฟ์สดกันแทบ แทบจะเป็นทั้งเวทีกลางก็ทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ร่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีมงานของเราอยู่เวทีกลางก็ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตถึงสี่ค่ายนะครับสี่ซิมด้วยกันยังไม่สามารถที่จะขึ้นไลฟ์สดได้ ก็จะมีเพียงแต่โทรศัพท์มือถือที่อาจจะไลฟ์สดได้แต่คุณภาพของการไลฟ์สดในส่วนของวันเปิดพิธีเปิดก็จะ drop ลงมานะครับไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราถ่ายทอดผ่าน switching ของเราเนี่ยคุณภาพจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ แต่เวลาพอเอามือถือมาไลฟ์สดเนี่ยคุณภาพอาจจะเหลือแค่ สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับไม่ถึง หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เพราะฉะนั้นก็ drop ลงไปก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่ ฝากผู้เกี่ยวข้องนะครับให้ประสานงานกับทั้งค่าย ทรู ค่าย เอ ไอ เอส เพื่อที่จะบริหารจัดการสัญญาณเพราะว่าถ้าสัญญาณดีคนใช้มือถือได้ไลฟ์กันได้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์งานพระนครคีรีให้ กระจายไกลไปได้มากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่สะดวกที่จะอัดคลิปแบบนี้ครับก็สะดวกที่จะไลฟ์สดมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องฝากกันไว้เลยนะครับท่านผู้เกี่ยวข้องทำสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้มีคุณภาพรองรับคนได้ปริมาณคนที่อยู่ใน รอบๆงาน ในส่วนของอุทยาน รอสี่เนี่ยผมว่าหลายหมื่นคนทีเดียวครับ อันนี้เราก็เดินหลบมาด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนที่จะออกไป ยังบริเวณถนนซึ่งเป็นถนนขึ้นเขาวังตรงนี้นะครับ เดินหลบมาเพราะว่าตรงนี้คนเยอะนะครับก็เดินมาตั้งแต่สามแยกเบญจมะ เดินมาข้างกำแพงหลังรอสี่แล้วก็เลี้ยวขวามาผมเลี้ยวขวามาแล้วก็ด้านหน้าของผมก็จะไปออกตรงบริเวณถนนที่ขึ้นเขาวังนี่ครับเราก็จะเห็น เขาวังทางขวามือตรงนี้เด่นเป็นสง่าปีนี้นะครับการติดไฟ หลายหมื่นดวงนะครับคร่าวๆน่าจะเท่าปีที่แล้วก็คือ ห้าหมื่น กว่าดวงนะครับ สำหรับปีที่แล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุหน่อยที่ไม่สวยชี้แจงเลยว่าผมรู้ก็คือมีการ ประมูลหรือใช้ว่าหรือเรียกว่า bid นะครับ e-bidding นะครับการประมูลทางทางทางโซเชียลก็ทำให้ได้รับ เจ้าที่อาจจะไม่มีความชำนาญในการติดไฟ ปีนี้ ก็มีการ bid เหมือนเดิมนะครับ e-bidding เหมือนเดิมและแล้วก็ได้เจ้าที่เคยติดไฟพระนครคีรีมา ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ ปีเนี่ยกลับมาก็จะทำให้ไฟบนพระนครคีรีปีนี้เนี่ยสวยเด่นทั้งสามยอดนะครับส่วนทางขึ้นก็สวยงามนะครับทางขึ้นพระนครคีรีที่มีป้ายพระนครคีรีเนี่ยครับก็จะสวยงามเพราะว่ามีไฟเป็นสายรุ้งมีไฟสวยงามเป็นเส้นเดินขึ้นไปก็ถ่ายรูปไปได้ตลอดทางนะครับ เอาละครับก็เดินมาตรงถึงสุดทางนี้แล้วเนี่ย บรรยายให้ฟังเพื่อให้เห็น ระยะทางการเดินแล้วก็จำนวนเวลาที่ผมไลฟ์เนี่ยก็เท่ากับ เดินจริงๆจากสามแยกโรงเรียนเบญ มาจนถึงบริเวณถนนหน้าอาชีวศึกษาเพชรบุรีหรือถนนที่จะขึ้นบนเขาวังแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข้างหน้าเราก็ยังมีร้านค้านะครับทั้งร้านค้าที่มุ่งหน้า จะขึ้นไปทางพระนครคีรีก็มีร้านค้าที่เลี้ยวซ้ายไป ยังอำเภอเมืองสี่แยกอำเภอเมืองที่จะออกไปศาลากลางก็มีร้านค้าเพราะฉะนั้นท่านสามารถเดินชมเดินช็อปเดินชิลๆดูร้านค้านะครับได้ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับนี่ก็มีร้านค้าอย่างนี้นะครับ เอาละครับฝากกันไว้นะครับสำหรับงานพระนครคีรีครั้งที่สามสิบแปดนะครับ จัดระหว่างยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึงสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ งานพระนครคีรีครั้งที่สามสิบแปดนะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆท่านทราบว่ามี ที่เที่ยวมี ของกินของใช้แล้วก็มีกิจกรรมมากมายที่งานพระนครคีรีในครั้งนี้ครับ